สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสาธิตเครื่องสแกนเนอร์บาร์โค้ดนะครับ พร้อมขาตั้งพร้อมวิธีการติดตั้งนะครับ สินค้าทางเรานะครับ ก็รับประกัน สาม ปีเต็มนะครับในการใช้งานครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ในกล่องนะครับว่าจะมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ สิ่งที่เจอตอนแรกก็คือฐานนะครับ วางได้เลยครับ แล้วก็จะเจอที่ ครอบบาร์โค้ดนะครับ เครื่องสแกนเนอร์นะครับ ในกล่องนะครับ ในการใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีที่ครอบนะครับ แท่งเหล็กในการใช้งานนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ ยึดติดอีกสองชิ้นนะครับ แล้วก็คู่มือในการใช้งานนะครับ เป็น driver อยู่ในตัวนะครับตัวนี้ ครับผม มาประกอบกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือฐานนะครับ ก็สามารถนำเหล็กชิ้นส่วนนี้มาเสียบได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วกลับด้านขึ้นมานะครับ ทำการไขตรงนี้ครับ ให้แน่นเลยนะครับ ให้สุดเลย ครับผม แล้วก็วางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ที่ครอบนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ ที่วางตามภาพนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สามารถใส่ได้เลย จะแนะนำว่า ไขควงเข้าไปอีกทีนะครับ เพื่อการใช้งาน ครับ เช็คดูครับว่าแน่นหรือเปล่านะครับ พอแน่นแล้วครับ ก็ เรียบร้อยครับ ในการใช้งานนะครับ ก็อยู่ที่เราจะใช้งานครับ สามารถเสียบแล้วก็วางได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสินค้าตามภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะเสียบวางได้เลย ก็อยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับ เสียบแล้วก็วางครับ ใช้งานเสร็จเราก็สามารถที่จะจับมาได้เลยนะครับ เพื่อใช้การครับ เบาครับ จับถนัดมือครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนหรือ การใช้งานยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอคู่มือหน่อยครับ จะมีคู่มือต่างๆเอาไว้เซตค่าของ driver นะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้ใช้งานนะครับ ในกรณีอยากตั้งค่าใหม่นะครับ เราก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ใช้ตัวสแกนนะครับ Restore Default ได้นะครับ จะมีฟังก์ชันทำงานครบครันของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ ส่วนนี้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นจะเป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ
BK Rent มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ